พี่ชายแข้งเป้าหมายหงส์วอนเปแอสเชช่วยเซ็นน้องชายเข้าทีมได้ไหม ฟอร์มหลับไม่พอเอเรียสยังมาเดี้ยงอีกเจาะห้าข้อ Liverpool พ่ายโอลิมปิกลียงไปอย่างน่าเจ็บใจ หน้างานไม่ดีพอนะ ฟานไดโอดนี่ขนาดดอสซ้อมยิงเป้ามาแล้วนะ เฮดโดสุดเสียดายสิงโตจอดแค่รอบแปดทีมหนุนเคนแกร่งกว่าเดิมอีกตั้งหลายเท่าตัว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยพี่ชายของนักเตะที่ตกเป็นเป้าหมายของ Liverpool ตามข่าวลือได้ออกมาวิงบอลให้นัสเตอร์อัลเคเรฟีเจ้าของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงสัญญากับน้องชายของเขาไปร่วมทีมนะ โดยพี่ชายของทางนักเตะที่ตกเป็นเป้าหมายของ Liverpool ตามข่าวลืออย่างทางโซฟิยานอัปราบัตได้ขอร้องให้นัสเตอร์เอลไคเรฟีเจ้าของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเซ็นสัญญามิดฟิลด์ฟิออเรนติน่ารายนี้ไปร่วมทีมอัปราบัตเนี่ยเป็นหนึ่งในดาวเด่นของฟุตบอลโลกกับทีมชาติโมร็อกโกซึ่งกลายเป็นชาติในแอฟริกาชาติแรกที่เข้าถึงรอบรองชนะเลิศเมื่อพวกเขาเนี่ยเขี่ยทีมโปรตุเกสของคริสเตียโนโรนัลโดตกรอบก่อนรองชนะเลิศด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยฟอร์มการเล่นนักเตะวัยสิบหกปีรายนี้ประทับใจมากจนมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์และก็ ทีมในฝรั่งเศสรวมไปถึงเปเชและตอนนี้ปรากฏว่านอร์ดินพี่ชายของอัปราบัตเนี่ยได้ขอร้องให้ทีมแชมป์ของฝรั่งเศสเซ็นสัญญาน้องชายเขาเข้าไปด้วยโดยในการให้สัมภาษณ์กับทางเรอคิวเล่เขาได้กล่าวว่าเฮ้ยนัสเซอร์อันคาเลฟีถ้าคุณได้อ่านคำพูดของผมนะมาเอาตัวน้องชายผมไปหน่อยได้ไหม โดยในการให้สัมภาษณ์เดียวกันนี้เขาได้อ้างว่าการย้ายไปยังสโมสรในปารีสนั้นจะเหมาะสำหรับน้องชายของเขาที่มีสไตล์การเล่นที่เหมาะสมกับสโมสรเป็นอย่างยิ่งทีนี้ความสนใจในตัวของกองกลางรายนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นเมื่อต้นสัปดาห์นี้เมื่อมีการรายงานจากทางฝรั่งเศสที่อ้างว่าทางเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool ได้พบกับตัวแทนของนักเตะแล้วทั้งสองฝ่ายซึ่งกำลังวางแผนประชุมกันอีกครั้งหลังจบฟุตบอลโลกในฤดูหนาวนี้ตามข้อมูลของเรานั้นตัวแทนของโซฟิยานอัปราบัตได้พบกับทางเจอร์เก้นคล็อปป์โดยโค้ช Liverpool เองซึ่งกระตือรือร้นที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับแดนกลางในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่วุ่นวายที่จะมาถึงแล้วจากการรายงานของฟุชแมคคาโต้กล่าวว่าการพบกันระหว่างทั้งสองฝ่ายยังเป็นไปในเชิงบวกและฝ่ายหลังมีแผนที่จะพบกันอีกครั้งหลังจบฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง โดยการรายงานจากทางฝรั่งเศสอ้างนะว่าฟิออเรนติน่าเนี่ยมีทางเลือกในการขยายข้อตกลงของอัปราบัตออกไปอีกสองเดือนซึ่งจะทำให้เขาต้องอยู่กับสโมสรแห่งเวทีเซเรียอาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอย่างน้อยครั้งนี้อัปราบัตนั้นเตรียมจะลงสนามในศึกฟุตบอลโลกในครั้งนี้ในวันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคมโดยเขาจะช่วยทีมชาติโมร็อกโกลงทำศึกรอบรองชนะเลิศกับทางฝรั่งเศสที่สนามอันบรายสเตเดียมเมืองอันกอร์ในครั้งนี้ เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ชาวเยอรมันนำ Liverpool ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องที่นครดูไบเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยประเดิมด้วยการพ่ายโอลิมปิกลียงไปต่อสามแน่นอนว่าผลการแข่งขันนั้นเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมาก แต่ปัญหาสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ หงส์แดงโดนโรคเดี้ยงเล่นงานอีกแล้ว เมื่อฮาวิเอเรียชได้รับอาการบาดเจ็บ และต้องรุ้นกันว่าอาการจะรุนแรงหรือไม่สำหรับเกมต่อไปพวกเขานั้นมีคิวพบกับทางเอซีมิลาน วันศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคมนี้ และเชื่อได้ว่านายใหญ่ชาวเยอรมันคงต้องกระตุ้นทีมให้โชว์ความแข็งแกร่งเพื่อจะคว้าผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้อย่างแน่นอนเลยนะ เดี๋ยวกันนี้เรามาเริ่มกันที่หนึ่งกันก่อนกันแล้วกัน งานนี้คาร์วันโจพร้อมแทนที่ดิอาสนะ โดยสำหรับตอนนี้คาร์วันโจนะฮะ Liverpool นั้นต้องขาดหลุยส์ดิอาสและก็จิโก้โชต้าไปสักพักหนึ่งเลยนะ และแน่นอนว่าหากพวกเขาไม่ซื้อใครเข้ามาเสริมทัพ ผู้เล่นที่จะทำหน้าที่แทนคงจะหนีไม่พ้นฟาบิโอคาร์วันโจโดยเจ้าหนูคาร์วันโจถือเป็นหนึ่งในแข้งพรสวรรค์ของทัพหงส์แดง Liverpool โดยนักเตะจัดการเบิกประตูแรกเนี่ยให้กับทีมตั้งแต่ สี่สิบห้า วินาทีแรก ขณะเดียวกันประสานงานร่วมกับทาง Mohamed Salah และก็โรเบโตฟิมิโนในการเจาะพื้นที่สุดท้าย บอกได้เลยว่าถือว่ายอดเยี่ยมนะ ซึ่งสิ่งที่คล็อปน่าจะพอใจในผลงานของคาร์วันโจก็คือการที่เขาสามารถเล่นร่วมกับทางบังโม และก็บ๊อบบี้ได้อย่างดีเยี่ยม และยังมีการเคลื่อนที่หาตำแหน่งได้อีกด้วยด้วยการที่เดอะเรดไม่มีทางเลือกไม่มากมายนักทางฝั่งซ้ายกอบกับทางดาวินดูเยสยังไม่กลับมาร่วมเข้าแคมป์กับทางต้นสังกัด งานนี้คาร์วันโจเองคงมีบทบาทสำคัญตำแหน่งนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะ ต่อมาข้อที่สองน้าเจมยังมีประโยชน์อยู่นะ โดยการที่ทางฟาบินโญและก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนยังอยู่ในช่วงรับใช้ชาติทำศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์แต่น่าจะเดินทางมาเข้าแคมป์แบบนี้ หลังบราซิลและก็อังกฤษตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อย งานนี้คล็อปจำเป็นอย่างยิ่งต้องใช้งานเจมิเนอร์ ซึ่งมิเนอร์สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและก็โฮลดิ้งมิดฟิลด์ ฉะนั้นนี่คือตัวเลือกที่คล็อปจำเป็นต้องใช้งานในช่วงอุ่นเครื่องที่นครดูไบ เพราะประสบการณ์ของเขาจะช่วยผู้นักเตะดาวรุ่งได้เป็นอย่างดีสำหรับเกมกับทางลียงนั้นนายใหญ่ชาวเยอรมันเลือกใช้งานเดอะมินเนอร์ตำแหน่งแบ็คขวาพร้อมกับจับสเตฟานไบเซติกดาวรุ่งอีกรายลงตัวจริงแดนกลาง ซึ่งงานนี้เจ้าหนูวัยสิบแปดปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นทั้งแข็งแกร่งในการเสียบสกัดและก็ยังผ่านพ้นได้อย่างเฉียบคมอีกด้วยขณะที่ครึ่งหลังเนี่ยมินเนอร์ถูกจับขึ้นไปเล่นตรงกลางแทนที่ไบเซติกซึ่งโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งและก็ส่งคาวินแรมซี่ลงมายืนเป็นแบ็คขวาซึ่งก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะและน่าจะมีอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์อย่างแน่นอน ต่อมาข้อที่สามอาการบาดเจ็บกลับมาหลอนอีกครั้ง หนึ่งในเรื่องที่น่าผิดหวังที่สุดมากกว่าการแข่งขันในแมตช์นี้ก็คืออาการบาดเจ็บของฮาวิเอเรียสซึ่งจำเป็นต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาที ยี่สิบแปด ของเกมเท่านั้นและดูเหมือนว่าอาการเดี้ยงในครั้งนี้เอเลียสจะรู้ตัวว่าค่อนข้างอันตรายเพราะในขณะที่เดินออกจากสนามเจ้าตัวนั้นเอาแต่ส่ายศีรษะด้วยความรู้สึกผิดหวังซึ่งมันเป็นการส่งสัญญาณว่าอาการไม่น่าจะค่อยดีนัก การที่คล็อปตัดสินใจรีบเปลี่ยนตัวออกไปก็เพราะไม่อยากจะเสียนักเตะเจ็บบาดเจ็บมากมาย ส่วนอาการจะหนักมากน้อยแค่ไหนนั้นนายใหญ่ชาวเยอรมันยังได้แต่ภาวนาว่าคงจะไม่รุนแรงมากมายนักสำหรับในกลุ่มอุ่นเครื่องนัดต่อไปจะพบกับทางเอซีมิลานวันศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคมนี้คล็อปคาดหวังนะว่าเอเรียสน่าจะหายเจ็บกลับมาร่วมซ้อมกับทีมได้ ส่วนจะได้ลงสนามหรือไม่นั้นงานนี้ต้องวัดใจกันกับบอสเอาเองนะ จะมาข้อที่สี่ จังหวะเพรสชิ่งยังยอดเยี่ยมช่วงต้นเกม Liverpool นั้นแสดงให้เห็นถึงสไตล์การเล่นที่คุ้นเคย นั่นก็คือการที่ขึ้นไปเพรสชิ่งสูง ซึ่งระบบการเล่นแบบนี้ทุกๆคนคงจะได้เห็นมาตลอดกับทีมที่คล็อปคุมทั้งในอังกฤษและก็เยอรมนี โดยความเร็วและความคล่องตัวของซาร่ากับฟิมิโน่ทำให้แนวรับของโอลิมปิกลียงระส่ำระสาย และสุดท้ายก็เป็นคาร์บันโจที่จะเป็นการส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่าย ตั้งแต่เกมเริ่มไม่ถึงนาทีในครั้งนี้ซึ่งงานนี้ถ้าหากบรรดาทีมคู่แข่งของหงส์แดงทั้งในเกมพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีการหวาดหวั่นเหมือนที่ลียงแสดงให้เห็นบอกได้เลยว่าพวกเขาได้มีสิทธิ์ที่จะเสียประตู ซึ่งระบบการเล่นเพรสชิ่งในแบบ Liverpool นั้นเป็นสิ่งที่คล็อปเองต้องการจะให้ลูกทีมรักษาเอาไว้ เพราะหลังจบศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง พวกเขามีโปรแกรมหนักทั้งแบบพบกับทางแมนซิตี้ในเกมคาราบาวคัพตามด้วยเกมลีกปะทะกับทางแอสตันวิลล่ากับทางเลสเตอร์ซิตี้ ฉะนั้นการอุ่นเครื่องเป็นสิ่งจำเป็นเป็นอย่างมาก และข้อท้ายข้อที่ห้านะผม แนวรับยังไม่แข็งแกร่งนะ โดยเกมอุ่นเครื่องกับทางลียงคงทำให้ทางสาวกเดอะคอปเนี่ยคิดถึงเฟอร์จิลฟันไดค์ปราการหลังจอมแกร่งเพราะทีมเล่นได้อย่างย่ำแย่เป็นอย่างมาก และก็ปล่อยให้คู่แข่งไปเจาะตาข่ายได้แบบสบายๆ โดยคล็อปนั้นมีคู่เซนเตอร์แบ็กให้เลือกนิดเดียวนะฮะ นั่นก็คือโชเอลมาติฟกับโจโคเมส โดยทั้งสองคนเนี่ยทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก เมื่อเทียบกับตอนที่ฟันไดเป็นยืนเป็นหัวใจในแนวรับของทีม การไม่มีฟันไดแสดงให้เห็นแล้วแต่ว่าทีมไม่มีหัวเรือใหญ่ คอยสั่งการในแผงแบ็กโฟร์ในกรณีของมาติฟ ฟอร์มยังพอที่จะปรับได้บ้าง แต่สำหรับโจเมสค่อนข้างน่าผิดหวัง เพราะโดนอเล็กซองลากาเซสกับทางบูซ่าเดมเบเล่เล่นงานจนอยู่หมัด ซึ่งแน่นอนว่าฟันไดยังคงเป็นหัวใจสำคัญในเกมรับของทีม ส่วนคู่ขาของเขาตอนนี้ต้องลุ้นว่าจะเป็นมาติฟหรือว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ ส่วนโกเมสเองน่าจะต้องรีบพัฒนาฟอร์มอีกสักพักใหญ่เลยทีเดียว เฟอร์จิลฟันไดกัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้เผยนะว่าตามจริงแล้ว พวกเขาเนี่ยทำการบ้านด้วยการซ้อมจุดโทษกันมาอย่างดี แต่พอถึงเวลาเข้าจริง โดยสถานการณ์กลับทำไม่ได้ได้ไม่ดีพอ จะเป็นฝ่ายพ่ายต่ออาร์เจนตินาตกรอบ แปด ทีมสุดท้าย ในศึกฟุตบอลโลกในครั้งนี้ไป ซึ่งเนเธอร์แลนด์พ่ายในการดวลจุดโทษต่ออาร์เจนตินาหลังในเกม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที เสมอกันไป สองต่อสอง โดยฟันไดเป็นคนแรกของทัพอัศวินสีส้มที่ยิงไปโดนเซฟในครั้งนี้ เราซ้อมยิงจุดโทษกันมาอย่างดีนะ แต่ถึงสถานการณ์จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไปตามนั้น ซึ่งมันทำให้ทุกคนผิดหวังจริงๆ เจ็บปวดมากเลยนะ ลูกที่ผมยิงเนี่ยผมทำในสิ่งที่ผมควรทำแล้ว แต่ผลที่ออกมามันไม่ใช่ มันควรจะเสียบมุมมากกว่านั้นอีกนิดหน่อย สำหรับทางเนเธอร์แลนด์เองก็ต้องแพ้จุดโทษแล้วก็ตกรอบฟุตบอลโลกต่ออาร์เจนตินานะฮะ ซึ่งทั้งสองครั้งเนี่ยคือรอบ แปด ทีมในครั้งนี้ และรอบรองชนะเลิศในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาแล้วนั่นเองครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกคนครับ